200 ปีนะครับ ผ่านวัดอะไร วัดอะไร เอาฟ้าก่อน เดี๋ยวนะครับ
โอ้ปัดได้วะ
เอาแล้ว ฟาดเลยครับ
โอ้ย
พายเรือนะครับ อ๋อเดาแล้วเดาแล้ว
ยอดครับ นินเดือดครับ
นินเดือดครับวันนี้
มัน
5 นาที5 นาที เราตกว่ะ โอ้ไปดีแท้โอ้
ภาษาอังกฤษบักสองเลยไล่เล่น
ไปไหม โอ้เห็ดดีแห้งปวดวะ มีแต่อะไรก็ใส่น้ำติด
อันนี้ โอ้ปัดได้วะ กัดกัด โอ้ใสสวยครับ
สวยๆครับผม
เรียนที่ใกล้ๆนี่มัน
ใกล้ๆไปขึ้นเบาเลยนะ
อะไรวะ
ตาม
หน้าผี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 
ไอ้ตีมันนี่
ว่า
ไปเมื่อกี้มันนี่
รู้แล้ว นายกรู้ได้แล้วดีนะตัด ต้องช่วงผู้ตัดเนี่ย
นะครับหนึ่งแต้มครับผมหน้าผีครับ
โอ้โห ยกเลย โชว์เลยโชว์เลย เออ ยกเลย หยุด เออ เกี่ยวไหนตัวยังไงวะ
แต้มสองครับผมหน้าผีครับผมมาอีกแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็ ยังไม่เจอแต้มนะครับ หาหมายย้ายที่ก่อนครับ หน้าดอยครับหน้าดอยเป็นไงบ้างครับโดนยัง
ยังไม่โดนเลยครับ
เหมือนกันครับยังไม่โดนครับ
โอ้แล้ว โอ้ ตังไหมตังไหม คิดหมดใจอ่ะ หน้าผีอีกแล้ว
ไปไง
เฮ้ยสวยครับ
นี่ยังแห้วอยู่นะครับ โดนนะครับแต่ไม่ได้ตัว รอดูพวกเรานะครับกระดี่ซิ่ง นี่ทีมนักกล้อง ครับ ปลาไซส์เล็กนะครับ ไซส์ปลาเค็ม ได้ลูกจากเรือลูกกัดเลย แต้มแรกในรอบปีนี้ครับ ใส่ปลาเค็มครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับเดี๋ยวว่าเรา จะทำกันได้คนละกี่แต้มนะในทีมก็ ขึ้นมาคนละหลายแต้มแล้วนะครับ
แต้มครับห่างหายไป6 เดือน ไปเจี๊ยบ มาได้คนครับพี่น้องเส้นหนักไม่ไหลเอาเด้อ
ไม่ได้ปนไม่ได้ปน
เต็มสองครับ นะฮะ ใส่ ทอดำบิด
ทริปนี้ก็ปลากินยากหน่อยนะครับ
ยังไม่ได้สักตัวเลย
น้าดอยก็ทำหลุดมือไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วทำบุญไปแล้ว
มาตักได้กี่แต้มครับ
สองครับสองไม่แห้วครับวันนี้
นี่
คลิปนี้ไม่แห้วครับ
ตัวเท่ากระดอมแมวนะครับ
ตามเบ็ดตามเบ็ด
หลังจากห่างหายไป6 เดือนครับวันนี้ผมกลับมาแล้ว หลังจาก ไม่ได้เจอกันนาน2 แต้มนะครับ
นี่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ห่างหายไปต้อง6 เดือนนะครับนันนนท์
6 เดือนครับ ห่างหายแล้วกลับมาใหม่แล้วครับ
นี
เราจะทำให้ดีที่สุด
่ นี่
เยี่ยม
สงสัยจะกินแห้วนะครับคนนี้
เอาตัวยังไม่รอดแล้ว แห้วครับยังไม่ได้สักแต้ม ติดตามตอนต่อไป
บ่อนี้ครับ ปลาก็ ไม่ค่อยจะมีตัวเท่าไหร่นะครับ ต้องหาขุดหาอะไรกันครับ
เงียบทั้งบ่อ
เงียบทั้งบ่อนะครับ
คนก็เงียบ แล้วแต่คอยว่าผู้เดียวนี่แหละ เขาก็สิรำคาญแน่ก็ดอก
นนท์หายไปไหนมาครับ
หายแล้ว ติดหีครับ ติดหีครับเพิ่งกลับมาครับ ติดหีเพิ่งจะออกได้ครับ ตอนนี้เบาบางลงครับไปมาหาอยู่หากินไปให้หีเหมือนเดิมครับ หวานเจี๊ยบ ชีวิตนี้เพื่อหีทั้งนั้น สุดยอดครับ สู้ต่อไป
เดี๋ยวไปดูแต้มของน้าดอยนะครับน้าดอยจัดมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ หลังที่จะปล่อยไปนะครับ
แต้มแรกเลยโอ้
ครับ
ตัวเท่าด้ามเบ็ด
แต้มสัก2 ขีดได้นะครับ
ใหญ่กว่าด้ามเบ็ดหน่อยนึง
ลมก็แรงนะครับช่วงนี้ลมแรงมาก น้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นเลยนะครับ
ใหญ่กว่าด้ามเบ็ด
ดูตัวปลาครับ กำมิดนะครับ ปลาค่อนข้างจะกินยากมาก ลมก็แรงนะครับ นาลี่เปลี่ยนเหยื่อจนหมดกระถังแล้วนะครับ เปลี่ยนจนหมดถัง
เปลี่ยนจนหมดถังแล้วไม่กลับ รอดเงานะครับ
นนท์แต้มสามแต้มสามจะทำได้ไหม
ต้องสู้ต่อไปครับแต่เหมือนได้กลิ่นมันมาแล้วตอนนี้
<laughs> กินอะไรครับ
กลิ่น น่าจะกินปลาครับ
<laughs>
สู้ต่อไปครับ
นี่ลมแรงมากครับตอนนี้
ครับ ลมแรงมากครับ ใกล้น้ำมันมีคลื่นลมแรง
เจอของใหญ่เขาแล้วครับ เจอของใหญ่เขาแล้ว อีสบอีสบ ดูของใหญ่ครับ นี่ครับมือตักไปแล้ว ให้น้ำ <laughs> เจอของใหญ่เขาแล้ว โอ้โห สวย
ยังไงกับมันดี งอคนใหญ่ 4 โล
สวัสดีครับนะนะ นี้มาเจอกับพวกเรานะกระดี่ซิ่ง อยู่เขตไหนครับ เขตไหน
ถนน200 ปี
อยู่เขตถนน200 ปีนะครับผ่านวัดอะไร
โอ้โห
เอาปลาก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนโอ้โหใสสวยนะครับ ใส แต้มที่20นะครับ ครับผมมาเจอกับพวกเรานะครับวันนี้มาใช้ปลาเค็มครับของนากล้อง พวกเราก็มากัน5ชีวิต5คัน6คันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ น่าจะ ช่วงนี้ก็เงียบกันทั้งบ่อนะครับ แล้วก็ได้ปลากันนะครับ ลอง ติดตามนะครับช่วงเย็นว่าพวกเรานะทำแต้มกันได้คนละกี่แต้มนะครับครับผม ปลาไม่ได้ครับ
ดูไซส์ปลาครับ
สายปลาสวยครับ ครับ ร้อยตัวโลครับ สวยงาม หน้าผีเช่นเคย ปลาเล็กปลาใหญ่นะได้หมดครับหน้าผี เป็นกระดี่ที่พวกเราหล่อขึ้นมาเองนะครับ ตรง ตอนนี้ก็สติ๊กเกอร์น่าจะลอกแล้ว ไม่ค่อยสวยแล้ว
นิ่งๆหน่อย
ครับผม ทรงประมาณนี้ครับหน้าผี ดิ้น ยันไข่ครับสั่นยันไข่ครับว่า ครับผม พูดเยอะเจ็บคอ
ใจได้นะครับ
เอามาอีก
ตักเอามาอีกตัวแล้วครับ
หน้าผีหน้าผี
ทำงาน
ตัวเดิมนะโอ้โหใส
เปิดปากมาเลยที่หน้าผี
สุดยอดครับเต็มปากอันนี้ น่าจะกำลังหิวครับ เต็มปากเลยครับเข้าในปากเลยครับ นี่ครับนี่นะครับหน้าผี นะครับ
เต็มปากเลยครับ
กินยาก ปากกัดยากก็ไม่รอดหน้าผีนะครับ โอเคครับผม
ชนไม่ได้เอานินนะครับ นินเหยื่อปลอมนะครับ
ปลานิลเราปลานิล
เอาแล้ว นิลเดือดนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เขียวครับ
เกือบลง
เต็มปากอีก ต่อเนี่ย
มันใส่ยังมาเสือก
มาอีกแล้วครับผมเต็มปากครับผม
นี่ตัวเดียวเหรอ
เดียว
นิลเดือด ดีลูกเมียจะได้กินไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไฟปลาช่อนก็ได้ตัวเดียว ได้อยู่วะ
เอาแล้ว เปิดหน้ารอพอดี
เปิดอยู่
หลังยางทำงานดีเลย ปล่อยมันจมจมถึงงานดีเลย
ดูนะเคี่ยวนะ เอาอีกครับ เอาอีกแล้ว ลอยก็จัดนะครับ
มาอีกแล้วครับ
โอ้โหนิลเดือด
นิลเดือด
โอ้ เอาแล้วนกเขี้ยวอีกแล้ว วัดลงดิวัดลงนนไม่เดือดเลยเฮ้ย
ว่าก็ได้
โอ้ไม่นะครับ กำลังมันเลยครับมือนี้ ดาลี่ได้กี่ตัวแล้วครับ
10 ตัวครับ
ทารอนเป็นไงครับอึกอักอึกอัก
มาแล้ว
มาแล้วครับ โอ้โหปากแดงมาเลยครับ
ของเขาต้อง
หวานเจี๊ยบ
ของเขาต้อง24 ตัว
ใช่ป่าวะ
นิลเดือด
นิลเดือดครับหน้าบ่อซ่อนไม่ได้เอานิลครับ
เด้งดีแล้ว
เด้งดีครับยิ่งกว่าสาวบางโพอีกครับ
สั่นเลย
จากวัน
เงีย
ยังมาอยู่
เป็นจังไหนครับ
ยังเลยครับ
ยังเลยครับ
แต่งเหยื่ออยู่
แต่งเรืออยู่
ไม่ใช่เยอะ
เป็นเยอะครับ
เป็นเรือนะครับระวังก่อตาคนถ่ายนะครับ
นั่นไปเช็คเจ้า เช็คมาจูดนี่
ไปหาบ่พอ
จูดไปว่าอย่างน้อยจูด
ซา ครับ ผม
ท่านผู้ชม นาเขี้ยวมาอีกแล้วครับ
แค่นั้น
เกี่ยวหางนะครับ
เกาะหางครับ อะไรนะ ปลานิลเดือด
ปลานิลเดือด
เดือดฟอง
ยังเกี่ยวอีกครับ
ยึกเกี่ยวใหญ่
นาร่อนเงียบเลยครับ นาลี่เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่เกี่ยวแล้ว ใจเย็น
ไม่เกี่ยวครับ เพื่อนไปหลายตัวแล้วครับอ๋อครับ นักศักดิ์เป็นไงบ้างครับนักศักดิ์
ยังเลยครับยังเลยครับ
อย่ามาอยู่หลังเวทครับรถเกี่ยวหูนะครับ
ตาดอยเป็นไงบ้างพี่
ยังเลย
ยังเลยนะครับ ปลาล่อนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเลยครับ
ไปเลยไปเลย
อีกแล้วนะครับเหยื่อติดกันเยอะเลยครับ นาศักดิ์ลง ไปทำการเก็บเหยื่อแล้วครับ พายเรือนะครับ
คนไหนอาหารอาหาร
ขึ้นตามหลังได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นว่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะครับนารี่
ร้อนครับ อยู่ฟังผลละข้างหลัง
ไม่รู้แดดร้อนหรือคนร้อนนะครับตอนนี้ เริ่มอุกอักอึกอักนะครับ
นี่บอกกระดี่จะเต็ม ของข่อยสีเหลืองๆไหม
มาแล้วครับนาร่อนครับ
เบิดแล้วมั้ง ที่กระตุกเห็ดหยังสลอน โอ้ย
เริ่ม
บ้าบอดีดโขนหนา
วุ่นวายกันแล้วครับ
งูใหญ่เว้ยเอาแล้วตัวนี้ ที่ตักก็ไม่เอามา เดี๋ยว
คุณเอาเหยื่อเนี่ยมาถ่ายเลย
ถ่ายแล้วครับตอนไปนะครับภาษากุ้งไป กำลังขึ้นฝั่งแล้วพายเรือเล่นครับ เขี่ยหลายตัวเลยครับ กำลังหาทางขึ้นอยู่ครับหมุนอยู่ตอนนี้ โอ้ไปอีกแล้วเอาเดาแล้วเดาแล้ว
ตกน้ำซ้ำตกบักลี่
ทางนี้กำลังหาทางขึ้นเรืออยู่ครับ
โอ้
กำลังงุมเหยื่ออยู่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม มองไข่ป้าไอ้มองไข่หอย
เจอไหมครับ มาสัก
โอ้เสียแล้ว
ได้
แล้ว
โอ้เจอแล้วครับ
ขอบคุณครับ โอ้
โห
อีก10 ตัว
อีก10 ตัวครับ มาร่อนกำลังทำงานนะครับมาอีกแล้ว โอ้ย่อด้วย
เร็วๆในลง
เยอะไปป่ะ
ลอง
หาเหยื่ออยู่ครับตอนนี้
บ่เดี๋ยว เอาแต่เงี้ยไปมั้ง เอาผมส่ง
นี่ลีลาการย่องตกปลาของเขาหลายการเหลือเกิน เปลี่ยนมือกันนั่นนะครับ ยอด
จ้าครับ นิลเดือดครับ
นิลเดือดครับวันนี้
มัน
โอ้ยคนได้หรอพุ่น สวยงาม
เอา
ครับผมมาถึงท้ายคลิปนะครับกับส่งงานวันนี้นะครับคลิป นากล้อง ปลาไซโบ นะครับไซโบครับ แต่ละตัว สุดยอดครับ ผลงานที่ได้วันนี้ น้ำเดือดนะครับช่วงบ่ายๆยังไม่บ่ายนะครับ
นิลเดือด
นะปลานิลเดือดนะครับได้ปลานิลกัน นากล้องเอาไว้ตกปลานิลออกได้นะครับวันนี้ก็โชว์ผลงานนะครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับเหยื่อติดกันทั่วหน้า <laughs> ไงก็ฝาก กระดี่ซิ่งออนทัวร์นะครับทุกๆคลิปขอให้นานาที่ชอบตกปลาหรือชอบดูคลิปตกปลานะครับ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาด คลิปของเรานะครับที่จะ ทำให้ นานาได้ชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ทีมนักกล้องนะครับพวกเราก็ ขอ ลากันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ
นี่ของแท้อยู่